สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทย วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเดินหน้าพร้อมกับการฟื้นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับเวลานี้เราตั้งความหวังว่าอยากจะได้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในปีนี้สูงทีเดียวครับเพราะว่าทุกประเทศไม่เพียงแค่ประเทศไทยเท่านั้นแก้เศรษฐกิจโดยการเน้นไปที่ภาคการท่องเที่ยวเป็นหลักสำคัญแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อนำเข้ามามักจะเกิดคำถามอยู่เสมอว่าอยากได้นักท่องเที่ยวมากขึ้นใช้จ่ายแบบมีคุณภาพอยู่กันนานๆและหลายกลุ่มก็กำลังให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนแต่เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อคำพูดนี้มาถึงก็มักจะมีคำถามตามมาว่าเข้าใจกันใช่หรือไม่แก้ไขกันอย่างไรบริหารการจัดการงบให้เกิดประสิทธิภาพเพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนซึ่งจะเป็นแม่เหล็กตัวใหม่ดึงนักท่องเที่ยวทั่วโลกเข้ามาให้ไทยมากขึ้นได้หรือไม่นี่จึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับวันนี้เดินหน้าประเทศไทยจะพูดถึงหน่วยงานหนึ่งซึ่งมีความสำคัญอายุ สิบสอง ปีละแต่ผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจและไม่รู้ว่าบทบาทนี้คืออะไรและเขาแก้ได้ตรงจุดใช่หรือไม่สำหรับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับหน่วยงานนี้มีชื่อค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือว่าอพทกรรมการและผู้อำนวยการขององค์กรนี้ก็คือพันเอกดรนาริกอติภักดิ์แสงสนิทอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสิบสองปีแล้วนะฮะที่อพทตั้งขึ้นมา
ครับ
วันนี้ถ้าถามว่าเราเดินออกไปเนี่ยประชาชนคนทั้งประเทศเข้าใจไหมครับว่าหน่วยงานนี้มีหน้าที่และทำอะไรอยู่ครับ
อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะครับ
อืม
เพราะว่าเรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั้นนะฮะภารกิจของเราเป้าหมายสุดท้ายของเรานะครับ คือเรื่องของการสร้างงาน
สร้างงาน
กระจายรายได้จากการท่องเที่ยว
สร้างงานกับกระจายรายได้การท่องเที่ยวอ่าครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นซึ่งฟังดูแล้วจะแปลกแตกต่างจากหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวอื่น ซึ่งมีหน้าที่ในการ
อ่า
สร้างรายได้เข้าประเทศนะแต่ของเราคือไปอยู่ที่
อ๋อ อืม
คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่น
อืมอืม
นั่นคือแปลว่าอปทจะเป็นผู้แทนของชุมชน
อืม
ในแหล่งท่องเที่ยวทั้งหลาย
อืม
ซึ่งไม่เคยมีหน่วยงานไหนเป็นหน่วยงานที่บอกว่าผมอยู่กับคุณ ผมเคียงข้างคุณ
อืม
ผมจะ empower
อืม
ชุมชนในประเทศไทยเพื่อจะให้เก็บเกี่ยวรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น
อืม
เพื่อให้คุณมีศักยภาพมากพอที่จะ
อืม
เดินหน้าไปสู่ความยั่งยืนของแหล่งท่องเที่ยวเพราะว่าชุมชนคือเจ้าของแหล่งท่องเที่ยวอปทเข้ามา
อืม
สิบสอง ปีที่แล้วคือเพื่อเข้ามาเพื่อที่จะ สร้างงานสร้างรายได้กระจายเม็ดเงินต้องพูดว่าสร้างงานสร้างรายได้กระจายเม็ดเงินให้กับชุมชน
อืม อืม สามอย่าง สามภารกิจนะฮะสร้างงานสร้างรายได้กระจายเม็ดเงินให้ชุมชน
ครับ ครับ
แล้วพอเข้ามาปั๊บเนี่ย ถ้าถามส่วนตัววันนี้เนี่ยความสำเร็จของหน่วยงานนี้ที่เข้ามาเพื่อสร้างการท่องเที่ยวยั่งยืนในชุมชนเกิดขึ้นแล้วยัง
เกิดขึ้นแล้วนะครับเราใช้แผนแม่บท
อืม
นะฮะเป็นตัวเป็นกลไกในการขับเคลื่อน
ครับ
ในการทำงานร่วมกันกับทุกภาคีการพัฒนาคือทั้งส่วนราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคทั้งภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ตัวชุมชนเองนะครับนั้น
ครับ อ่าฮะ อืม
จะมีแผนแม่บทครอบอยู่ในพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
ครับ
จะบอกว่าในอีกแปดปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้าแหล่งท่องเที่ยวนี้จะหน้าตาเป็นอย่างไรใครต้องรับผิดชอบทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
อืม อืม
นั่นคือเราเชื่อมั่นใน Co-creation
อ่าฮะ
นะเป็นคำศัพท์ของอปท co-creation คือการ
คือ
ร่วมคิดร่วมวางแผนร่วมปฏิบัติร่วมรับผิดชอบแล้วก็ร่วมรับผลประโยชน์
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
นะนั่นคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องเข้ามาร่วมกันตั้งแต่ต้น
อืมฮึ
นะชุมชนมามาช่วยกันคิดเสร็จแล้ว
อืมฮึ
มาวางแผนด้วยกันเอาไปทำด้วยนะรับผิดชอบด้วยแล้วจึงจะร่วมรับผลประโยชน์ที่ผ่านมาไม่เกิดกระบวนการ
อืมฮึ อืมฮึ อืม
co-creation เพราะว่าไอ้การร่วมรับผลประโยชน์นั้นมันกลายเป็นกลุ่มคนกลุ่มอื่น
อ่าฮะ
ที่มาชุบมือเปิบไปนั้นชุมชนไม่ได้
อืมซึ่งเป็นซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้อยู่ในชุมชน
ครับ
นี่แหละคือปัญหาที่เกิดขึ้นครับทีนี้นับจากนี้ไปเนี่ยเรามีแผนแม่บทเรามีนโยบายเรามีกลยุทธ์ที่จะพัฒนากระจายรายได้ทุกสิ่งทุกอย่างในชุมชน เราทำวิธีไหนยังไงครับ
ครับก็คือการประสานส่งเสริมสนับสนุน
ครับ
นะครับอปทไม่มีอำนาจหน้าที่ที่จะไป overrule
อ่า
กฎหมายของใครๆเลยทั้งสิ้นเรามีหน้าที่ยกมือไหว้ขอความร่วมมือ พูดคุยให้เห็นภาพว่านี่คือภาพสุดท้ายนะเราจะจับมือก้าวเดินไปด้วยกันนะ
ครับ อ่าฮะ
มีปัญหาอุปสรรคอะไรบอกเรามา
อืม
ชุมชนก็จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดเพราะว่าไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วเดี๋ยวหน่วยราชการจะบอกให้คุณทำหนึ่ง
อืม ครับ อืม
สอง สาม
อืม
อปทบอกไม่ใช่
อืม
คุณต้องยืนขึ้นแล้วบอกเราว่าต้องการทำอะไรต้องการให้ภาครัฐเข้าไปหนุนเสริมอะไรบ้างแล้วอปทก็จะเข้าไปหนุนเสริม
อืม อืม
ให้เกิดกิจกรรมท่องเที่ยวนั้นๆให้ในแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆของชุมชน
ครับ
แต่ก็ต้องผ่านกระบวนการให้ความรู้พอสมควรนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาคิดว่าดีที่สุดอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆหรือเหมาะสมกับประเทศไทยในเวลานั้น
อืม ครับฮะวันนี้แหล่งท่องเที่ยวในบ้านเราเนี่ยเยอะมากนะฮะคนไทยก็เที่ยวมากขึ้นต่างชาติเป็นเป้าหมายหลักที่ต้องเข้ามาเที่ยวให้มากขึ้นทีนี้คำว่าความท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยต่างชาติกับเราเข้าใจกันหรือเปล่าคนในพื้นที่เข้าใจกันหรือเปล่าแล้วมันจะได้ประโยชน์สมทั้งสองฝ่ายยังไง
ครับ การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนจริงๆคือก็มีปัญหาในสามส่วนคือส่วนตัวภาคเอกชนเอง
ครับ
ส่วนตัวนักท่องเที่ยวแล้วก็ส่วนตัวภาครัฐ
ครับ อ่าฮะ
นะครับในส่วนของตัวนักท่องเที่ยวเองนะครับก็การท่องเที่ยวคือการไปพักผ่อน
อือหือ ครับ
ก็ไม่เห็นมีความจำเป็นที่จะต้องไปสนใจประเด็นอื่นเลยนะก็เอาความต้องการของคนเมืองใหญ่
อ่าฮะ อืม
ไปวางไว้ในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวก็จะตอบรับด้วยการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อม
อืม อืม
ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมเพื่อจะให้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะนักท่องเที่ยวก็จะไปกินไปช็อปไปนอนไปคาราโอเกะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ อัปเดตลงโซเชียลเน็ตเวิร์กนะบอกว่าฉันมาแล้วไม่ได้สนใจวิถีชีวิต
อ่าฮะ อืม
ของแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆนั่น้คือคือประเทศไทยจะแปลกอยู่ตรงที่ว่าแหล่งท่องเที่ยวกับวิถีชีวิตแยกกันอยู่
โอ อืม ถูกครับ
ไม่เหมือนเมืองนอกถ้าคุณบัญชานึกถึงบาหลี
อืม อ่า
จะเห็นสถาปัตยกรรมฮินดูท่ามกลางประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เรารู้เลย ถูกต้อง
การแต่งกายความเชื่อขนบธรรมเนียมประเพณีนะก็ทุกอย่างมันหล่อหลอมมาเป็นเหมือนหน้ากระดาษที่รอให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปเพื่อจะอ่านเพื่อจะได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นแต่ประเทศไทยมันจะแยกกันอยู่นั่นคือแปลว่าขาด
อืม ถูกครับ ใช่
story
โอ้
ขาด เป็นมีเป็นอะไรนะขาดเรื่องราว
เรื่องราวอ่าถ้าอย่างนั้นหมายความว่าเหมือนอย่างผมเนี่ยผมจะไปภูเก็ตก็ผมจะไปสมุยผมก็เอาพฤติกรรมการใช้ชีวิตในเมืองหลวงกรุงเทพมหานครเนี่ยไปอยู่ที่ทั้งสมุยและภูเก็ต
ครับ
ทั้งๆที่สมุยภูเก็ตมันมีความเฉพาะและเป็นอัตลักษณ์ของมันอยู่
ใช่ ซึ่งทำให้คุณบัญชาต้องเดินทางไปสมุยและภูเก็ตแต่ถ้าไม่ใช่ขึ้นมาคุณบัญชาดูโอ้ค่าเครื่องบินเท่านี้ค่าที่พักเท่านี้สมุยอ่ะภูเก็ตเท่านี้ไปเสม็ดดีกว่า
อ่า อ่าฮะ อืม อ่า
เพราะว่าไม่ได้สนใจว่าสมุยกับภูเก็ตคืออะไรทำไมต้องไป
ครับ
ก็เลยกลายเป็นสินค้าทดแทนก็ไปที่ที่ในราคาที่ถูกกว่าและประเทศไทยก็จะกลายเป็น
อืม ครับ อืม
cheap destination กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวราคาถูกถูกดีมีจริงประมาณนั้นซึ่งก็คงไม่ใช่กับความต้องการของรัฐบาลที่ต้องการการท่องเที่ยวแบบมีคุณภาพต้องการนักท่องเที่ยวที่ใช้จ่ายเยอะพักผ่อนนานใช่ไหมครับสนใจในวิถีชีวิตแต่ก็ไม่แปลกผมต้องย้ำนะว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม ครับ อ่า ใช่ อืม
ว่าเรื่องของความต้องการนักท่องเที่ยวที่ต้องการไปพักผ่อน
อ่าฮะ
ก็เป็นเรื่องปกติอันนี้ในส่วนของนักท่องเที่ยว
ใช่ครับ
ส่วนภาคเอกชนนะครับก็ที่ผ่านมา
อืม
ก็ยัง enjoy กับจำนวนหัวของนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
โรงแรมที่พัก
ครับ
ร้านอาหาร
อ่าฮะ
รถบัส
อ่าฮะ
ขนส่งสาธารณะเครื่องบินหรือแม้แต่
อืม อืม
charter flight
อืม
สินค้าที่ระลึก
อืม
นะกิจกรรมนันทนาการทั้งหมดต้องการจำนวนหัวนักท่องเที่ยว
ครับอืม
คนที่ สนใจเรื่องคุณภาพของนักท่องเที่ยวกลายเป็นภาครัฐเพราะว่าภาครัฐมีหน้าที่จะต้องดูแลเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
อืม อืม ถูกต้อง ใช่ครับ
ถนนหนทาง
อ่าฮะ
ขยะ
อ่า
น้ำเสีย
อืม
นะเรื่องการจราจรติดขัด
อืม
นะฮะแต่ภาคเอกชนก็อาจจะมองว่าเขาเสียภาษีแล้วก็เป็นหน้าที่ภาครัฐเป็นหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ อืม อืม
ต้องมาดูแลให้เขาเขาเสียภาษีแล้ว
อืม เพราะฉะนั้นอปทก็จะเข้ามาจุดนี้แหละ
ครับก็จะเป็นคนที่ประสานส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้หน่วยงานภาคีการพัฒนาทั้งหลายเข้ามา
อ่าฮะ อืม
ร่วมทำในสิ่งที่พึงกระทำ
อืมอืม
อย่างเช่นกรณีของภาครัฐนะครับภาคเอกชนเขาก็บอกว่าเขารัน
ครับ อืม
อุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยมาตลอด
ถูก อ่าฮะ
นะสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรนะอปทจะเป็นคนที่ฟังความคิดเห็นของทุกภาคีการพัฒนาซึ่งก็การแก้ไข
อืม อืม
ก็คงก็คงก็ไปดูในสามส่วนนี้ใช่ไหม
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ใช้สตังค์ก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
อ่าฮะงบประมาณอืม เราโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
อ่า
แต่อย่างอื่นใช้สมอง
อืมฮึ
ไม่ได้ใช้สตังค์ใช้สมองคือก็ต้องไปคิดถึงกลไกในการที่จะจัดสรรงบประมาณ
อืม
ลงไป ถูกที่ถูกเวลาด้วยต้องย้ำ
ถูกต้อง อืม
ซึ่งก็ปัญหานี้ก็จะพูดกันมาโดยตลอดนะว่า
อ่าฮะ
แหล่งท่องเที่ยวโดยปกติแล้วก็จะมีประชากรแฝง
ถูกครับ
มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแยะมากมาย
ใช่
แต่จัดสรรงบประมาณลงไปตามจำนวนหัวของประชากรคนไทยที่เสียภาษี
อืมอืมนี่แหละครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นมี
อ่าฮะ
คนไทยอยู่ ยี่สิบห้า คน แต่มีนักท่องเที่ยวและประชากรแฝง
อ่าฮะ
เจ็ดสิบห้า คน ก็แปลว่างบประมาณที่ได้รับการจัดสรรไปเรื่องถนนหนทางเรื่องขยะเรื่องน้ำเสีย
นะ อืม
จะได้ under อยู่หนึ่งในสี่เท่านั้น
อืม
อ่าซึ่งก็ระบบนี้ก็ก็พูดกันมาโดยตลอด
อืม ครับอืม
แล้วก็จะมีคนแย้งว่า เพราะว่าระบบจัดสรรงบประมาณของไทยนั้นจำเป็นที่ต้องดูแลทุกจังหวัดเท่าเทียมกันไม่สามารถที่จะ
อ่าฮะ ใช่
ไปให้เงินจังหวัดนี้มากกว่าจังหวัดนั้นเพราะจังหวัดนี้หารายได้หาภาษีเข้ามาได้เยอะกว่าจังหวัดอื่น
อืม
ก็มีความจำเป็นที่ต้องไปดูแลจังหวัดอื่นๆ
อืม
เขาก็ต้องการโครงสร้างพื้นฐานเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เลยจบลงตรงนี้จบลงคือจบลงว่าตัดสินใจว่าจะไม่ทำอะไร
อ๋อ ไม่ทำอะไรเพราะฉะนั้นมัน
ตัดสินใจแล้วตัดสินใจว่าจะไม่ทำอะไร
อ่าฮะ
แต่ความจริงคือมันมีสิ่งที่สามารถใช้สมองช่วยคิดต่อได้ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นแล้วงบประมาณจะจัดสรรเป็น on top ได้ไหม
อ่าฮะ
จัดสรรเป็น agenda base ได้ไหม
อ่าฮะ
อ่าถ้าหรือว่าในเรื่องของเพดานงบประมาณนะฮะไม่ใช่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการเบิกจ่ายผูกพันงบลงทุนได้ดีมากผู้ว่าราชการจังหวัดเก่งมากแต่ปรากฏว่างบประมาณจัดสรรเพิ่มขึ้นปีละ
ครับอืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์
ซึ่งน้อยกว่าความเป็นจริงอ่า
คือ ซึ่งไม่ได้ยึดโยงอยู่กับ performance ไม่ได้ยึดโยงกับประสิทธิภาพในการบริหารจัดการของจังหวัดหรือของแหล่งท่องเที่ยวนั้น
อืม
มันก็ป่วยการที่จะพูดต่อไป
อืม
มันมีวิธีอื่นๆอีกเช่น ส่วนกลางอาจจะบอกว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องเก็บภาษีเพิ่มขึ้น
ถูกครับ
ทำไมไม่เก็บล่ะกระเทือนฐานฐานเสียงตัวเองใช่ไหม
อ๋อ อ๋อฮะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะบอกว่าไม่เป็นไรขอเงินจากส่วนกลางดีกว่าเพราะรัฐธรรมนูญก็บอกไว้ว่าให้จัดสรรให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตอนนี้ได้มาแค่
อ่าฮะ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าให้มาเยอะกว่านั้นเขาก็ดูแลท่องเที่ยวได้ก็กลายเป็นปัญหาที่
อืม อืม
รอการทุบโต๊ะ
อืม
คือมันต้องมีใครมาทุบโต๊ะสักหนึ่งคนแล้วบอกว่าจะทำยังไงกับเรื่องการจัดสรรงบประมาณให้กับแหล่งท่องเที่ยว
ครับนี่คือสิ่งที่อปทเห็นมาอยู่ตลอดแล้วก็คิดว่าจะเป็นตัวกลางที่เข้ามาทำให้ระบบนี้ในที่สุดจะเกิดความการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
ครับ
ใช้ทั้งงบประมาณมีประสิทธิภาพแล้วก็สะท้อนความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะครับถ้าทำได้จริงเราจะเห็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนแท้จริงเกิดขึ้นในเมืองไทยสักทีไหมฮะเอาแบบสมบูรณ์แบบเลย
ก็คงต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะว่าความพร้อมกับศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวทั้งหลายมันไม่เท่าเทียมกัน
ถูกครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็คือชาวนามีลูกสิบสองคนนะฮะ
อ่าฮะ
คือถ้าหกคน หน่วยก้านดีนะก็ควรจะส่งเสียให้เรียนสูงๆทำงานดีๆเอาเงินมาจุนเจือพี่น้องอีกหกคนกับพ่อแม่
ใช่ อืม
ไม่ใช่บอกว่าสิบสองคนควรจะจบม หก พอแล้ว
อ่าฮะ
เท่าเทียมกันนะมันก็คงไม่ใช่นะในบางเรื่องนะเรื่องบางเรื่องเท่าเทียมกันได้แต่บางเรื่องมันก็จำเป็นที่จะต้องให้ให้ earmark งบประมาณลงไปในในแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับมันก็เกิดนะแต่ว่าเป็นไปตามต่างกรรมต่างวาระตามความพร้อมและศักยภาพเพราะว่าชุมชนในแหล่งท่องเที่ยวทั้งหลายก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะ
ครับ อ่าฮะ
เก็บเกี่ยวรายได้จากการท่องเที่ยว
ถูกต้องครับ
นะเพราะฉะนั้นก็คือต้องให้เวลาที่จะไปให้องค์ความรู้เขาให้เขารวมกลุ่มกันเป็นชมรมอปททำงานผ่านชมรมการท่องเที่ยว นะครับไม่ไม่ใช่ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะเพื่อจะให้บอกว่าคุณเป็นผู้แทนของชุมชนจริงๆเนื่องจากที่ผ่านมาบางครั้งชุมชนก็เป็นก้อนหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกก้อนหนึ่งไม่ถูกกัน
อ่า อ๋อ อ่า ก็อีกก้อนหนึ่ง อ๋อครับ
เราก็บอกถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะเชื่อชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนของเรานี่แหละแล้วก็ว่ามาเราก็จะไปหนุนเสริมในเรื่องของงบประมาณในเรื่องขององค์ความรู้แต่ก็ไม่ได้เป็นซานตาคลอสแจกเงิน
อืม
ก็คือเราเป็น matching fund ก็คือ
อืม
ถ้าคุณเชื่อว่ามันดีจริง
เราจะ
คุณก็ต้องลงเงินคุณด้วยแล้วเราก็ลงเงินสมทบ
ลงเงินด้วยอ๋อ อ่าฮะ
ไม่ใช่บอกดีจริงแต่เอาเงินมาทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ไม่ใช่คุณก็ต้องลงด้วยเพราะฉะนั้นระดับความพร้อมกับศักยภาพมันยังยังไม่เท่าเทียมกันแต่เห็นแน่จะเห็น
ครับ
quality tourism แน่เพราะว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่ชุมชนทั่วประเทศไทยลุกขึ้นมาบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวของตนเอง
อืม อืม อืม
ตนเองสามารถร่วมรับผลประโยชน์ได้จากการท่องเที่ยว
อืม
ความยั่งยืนเกิดขึ้นแน่เพราะผมไม่ต้องผมไม่ห่วงภาคเอกชนเพราะฉะนั้นท่านมีศักยภาพดีเด่นเป็นอย่างยิ่งนะฮะนำพาการท่องเที่ยวไทยอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยอยู่ในแถวหน้าของโลกนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวไทยนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาประเทศไทยเนี่ยคือเยอะมากนะครับติดสิบอันดับแรกของโลกรายได้ก็ติดสิบอันดับแรกของโลกเพียงแต่ว่าความยั่งยืนจะเกิดขึ้นไหมต่างหากเพราะว่า
อืม ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ครับ อืม อืม
ถ้าเกิดแข่งขันอยู่ในตลาด
ฮะ
ราคา
ครับ
นะฮะก็วันหนึ่งก็คนก็คงไม่มาเที่ยวประเทศไทยเพราะว่ามีประเทศอื่นที่ราคาถูกกว่าใกล้กว่า
แน่นอนอืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จึงจำเป็นต้องเดินทางมาประเทศไทยเพราะว่า
ฮะ
หนึ่งมันเป็นการกระจายรายได้
อ่าฮะ
นักท่องเที่ยวควรจะรู้สึกว่านอกจากตัวเองมีความสุขแล้ว
อืม
ชุมชนเจ้าของแหล่งท่องเที่ยวควรมีความสุขด้วย
ได้ด้วย โอเคอืม
นั่นคือเรื่องของ income distribution เรื่องของการกระจายรายได้เรื่องการท่องเที่ยวคุณภาพก็คือแปลว่าการกิจกรรมท่องเที่ยวที่หลากหลาย
อืม ครับ ครับอืม ครับ อ่าฮะ
มากยิ่งขึ้น
อืม
กระจายไปทั่วทั้งปีไม่ใช่กระจุกเฉพาะช่วงของ
ครับ หลังฤดูกาลอืม
high season นะก็ช่วง low season ก็จำเป็นต้องมีกิจกรรมอะไรก็ตามที่ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาให้
อ่าฮะ ฮะ
อยู่นานขึ้นใช้จ่ายมากขึ้น
ครับอ่าฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคือที่ประเทศไทยจะได้คือจะได้ความภาคภูมิใจของคนในชาตินะว่าคือนักท่องเที่ยวมาเพราะความเป็นไทยเพราะความเป็นประเทศไทย
อืมอืม นั่นเอง อืมถูกต้องครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับที่ว่าทำไมหน่วยงานนี้จึงมีความสำคัญมากๆนะครับและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ทั้งประเด็นปัญหาและความท้าทายทั้งหมดนับจากนี้เป็นต้นไปคือสิ่งที่รออยู่ข้างหน้านะครับวันนี้กรรมการและผู้อำนวยการของอปทและผมบัญชาชุมชัยเวชในเดินหน้าประเทศไทยลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ